มาสวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาสอนแล้วก็แนะนำบวกรีวิวนะครับ บรัช Pencil P ตัวนี้บัตรของผมเองครับ เป็นบัตรดินสอ ขั้นตอนแรก swatch ให้ดูก่อน นี่ก็จะกดน้ำหนัก แรงหน่อยนะครับผม แล้วก็ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆผ่อนน้ำหนักลง เส้นมันจะเล็กลงแล้วก็มีความจางลงไปนะครับผม ถ้าเป็นเส้นเพียวๆก็จะแบบนี้ กดแรงเส้นใหญ่ กดเบาเส้นเล็ก แล้วก็ระบายทึบได้นะครับผม จางๆได้ จุดๆก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้ววิธีการใช้ยังไง ขั้นตอนแรกนะครับผมที่จะนึกถึง เราจะมาดูสีก่อน สีที่ใช้เนี่ย ผมจะไม่ใช้สีดำแบบ ดำแบบโคตรๆนะ ถ้าดำโคตรๆมันจะเป็นแบบนี้เลยทุกคน ดูนะ ซึ่งมันห่างไกลความเป็นดินสอจริงๆมาก ไอ้ดำโคตรๆเนี่ยมันรหัสคือ 00000 นะ แต่สีที่ผมใช้คือรหัสนี้ 2E 2D 2D นะครับ ที่ผมชอบใช้ เพราะว่าสีของมันเนี่ย อารมณ์ประมาณ EE 6B อะไรประมาณนั้นนะทุกคน มันจะมีความเทาๆเข้มๆ ไม่ดำจนเกินไป วาดแล้วไม่รู้สึกอึดอัด เอางี้ละกัน มาในขั้นตอนการวาด เดี๋ยวเราจะสาธิตการวาดให้ได้ดูกันนะครับ วิธีเปิด reference นะครับ มาที่ canvas แล้วก็ไปที่ reference แล้วก็ import เราได้รูปมาละ ส่วน texture กระดาษที่ผมใช้เนี่ย เดี๋ยวผมเอาคลิปที่สอนทำแปะไว้ใต้คลิปนี้กัน เดี๋ยวเอาลิงก์มาแปะให้เนาะ บางทีก็ชอบร่างภาพ บางทีก็ไม่ชอบร่าง เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะร่างภาพให้ดู สีที่ผมจะใช้ร่างก็จะชอบใช้สีแดงนะ เพราะว่ามันเห็นชัดดีเวลาเราจะตัดเส้น ไม่ใช่เชิงว่าจะสอนวาดนะทุกคน ส่วนขนาดงานนะมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะ เปิดดู ขนาดงานของผมประมาณ 5,500 คูณ 4,000 พิกเซล 900 dpi นะ ใช้ขนาดนี้ ก็ได้อยู่ เพราะว่าขนาดของกระดาษเนี่ยมันก็ส่งผลกับบัตรอยู่เหมือนกันนะครับผม ไม่ใช่อยู่เหมือนกัน คือมันส่งผลกับบัตรแบบว่าส่งผลเลยอะ่ะ ถ้าอยากได้บัตร texture เดียวกับผมในสัดส่วนนี้ในขนาดเท่านี้ก็ต้องสร้างไซส์กระดาษเหมือนกับผม แล้วก็ขนาดปากกาขนาดบัตรผมจะใช้เป็น 17 นะ 17 นี่คือมาตรฐานของ ขนาดงานนี้ ที่ผมจะชอบใช้วาด เส้นมันจะไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป จริงๆการใช้บัตรดินสอมันก็ควรจะใช้เส้นเล็กๆแหละ อย่าไปใช้ขนาดบัตรใหญ่มาก เดี๋ยวมันดูไม่เซียน ดูไม่เป็นดินสอจริงอ่ะ นี่เราก็ร่างภาพไป ไม่ต้องเก็บ detail อะไรมากมายเนาะ เราแค่แบบว่าสาธิตวิธีใช้ให้ดูเฉยๆ นะครับผม อ๋อ แล้วก็ไซส์ของขนาดบัตรที่เราวาดอะ บางทีก็ ไปยึดติดขนาดเดียวมากไม่ได้ เพราะว่า รูปแต่ละรูปเราก็วาดสัดส่วนไม่เท่ากัน อย่างนี้รูปเนี้ยเราก็จะเน้นหัวอก เพราะงั้นบัตรเราก็ต้องแบบปรับใหญ่ขึ้นมานิดนึง ถ้าเราวาดเต็มตัวบัตรอาจจะต้องปรับเล็กลงไปกว่านี้อะไรเงี้ย นี่เป็น ทรงผม จริงผมไม่ค่อยวาดอย่างมีหลักการแล้วไม่วาดแบบว่ามีโครงสร้างอะไร เลยนะ เพราะผมไม่ถนัดไง <laughs> ผมถนัดแบบอย่างเงี้ยไม่ต้องวัดสัดส่วนไม่ต้องอะไรทั้งนั้นผมชอบปล่อยจอยดิแบ่งตรงกลางสักนิดนึงให้มันเป็นจมูกต่อมาใส่ดวงตาเข้าไปครับ ชึบ นี่ก็จะเป็นสไตล์การวาดดวงตาของผมใครจะข้องใครจะเคืองใจก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับจมูกแล้วก็มาร์กไปตรงนี้นะครับไม่ใส่แล้วกันจมูก <laughs> เดาใจยากโอเคเดี๋ยวเราปรับภาพย่อลงมานิดนึงแล้วกันต่อไปนะครับผมจะทำการตัดเส้นลงเงาลงผมลงทุกอย่างเป็นแบบว่าขั้นตอนในการ final แล้ว แล้วก็มาที่ layer นะปรับ opacity ลดลงไป ผมเอาสัก13แล้วกันยังพอเห็นอยู่เพิ่ม layer ใหม่ขึ้นมาใช้สีที่ผมบอก เทาๆเกือบดำตัดเส้นเลยครับตัดเส้นเราอาจจะเก่งนิดนึงนะครับบางทีลืมพูดนะครับผมลืมไปว่าถ่ายคลิปอยู่ว่าต้องพูดไปด้วย <laughs> บางทีมันจะแบบว่าเผลอกั้นหายใจไม่รู้ทุกคนเป็นไหมเวลาวาดรูป ประมาณนี้ได้เรื่องนะครับอันนี้เวลาตัดเส้นไม่ต้องกดน้ำหนักเข้มไม่ต้องกดน้ำหนักแรงมากนะจริงๆเพราะว่าถ้ากดน้ำหนักแรงมากเดี๋ยวเส้นมันใหญ่เกินเอาแค่พอว่าแบบ มัน feel แบบมันวาดติดอะไรเงี้ยอย่างที่บอกนะครับด้วยความเป็นดินสอแล้วก็ต้องให้เส้นมันแบบเล็กๆไว้หน่อยถ้าเส้นใหญ่เดี๋ยวมันไม่ใช่ดินสอดิมันเป็นสีเทียนบ้าเปล่าอันนั้นต่อมาในส่วนของทรงผมอาจจะติดปัญหาตรงนี้กันเยอะนะครับว่าลงผมยังไงผมก็มีวิธีของผมเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันซึ่งแต่ละบัตรอะวิธีการใช้วิธีการวาด มันอาจจะเปลี่ยนไปตามบัตรนั่นแหละ ส่วนบัตรนี้มันก็มีวิธีการลงผมที่ผมถนัดที่ผมชอบอยู่ แต่ก่อนอื่นนะก่อนใดเนี่ยเดี๋ยวเราวาดหน้าก่อนแล้วกันสาเหตุที่ผมชอบวาด หน้าตาแบบนี้เพราะว่าผมวาดแบบปกติไม่เป็นนะ ผมเคยพยายามที่จะวาดแบบ realistic อะไรเงี้ยหรือต่อให้เป็น semi-real ผมก็วาดอย่างนี้อยู่ดี อะไรไม่ใช่หมายถึงว่าเคยลองวาดแบบปกติแล้วอะวาดหน้าวาดตาแบบปกติแล้วมันไม่ได้เลยครับทุกคนมันบิดมันเบี้ยวไปซะทุกอย่างแต่พอมาวาดแบบนี้มันตอบโจทย์ชีวิตรู้สึกมีความสุข happy กับการวาด มากขึ้นนะครับผมขอแค่วาดตามใจตัวเองต่อมาเราปิดเส้นร่างพาดไปเลยครับผมจะเพิ่ม layer ใหม่มาเพื่อการพาดไปก็ได้กับการตัดเส้นตรงนี้เอ้ยไม่ใช่กับการลงผมการลงผมเราควรที่จะดู reference เยอะๆว่า มีการเซตผมมีแสงตรงไหนหวีไปทางไหนเราควรจะอิงจากตรงนี้นะ ซึ่งการลงผมเนี่ยผมจะใช้ขนาดบัตร27ก็คือบวกไปอีก 10% ของเส้นที่วาดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะจบงานไว ถ้าใครขยันน่ะก็ ใช้เส้นเดียวกับที่วาดก็ได้นี่ครับผม ผมจะสานไปทีละเส้นแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราหยุดไว้ตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งสานต่อ มาดูวิธีของเส้น วิถีของเส้น ถ้าเราลากน้ำหนักเท่ากัน เส้นจะเป็นอย่างนี้ เส้นมันจะตันๆ แต่ถ้าเราหนักต้นแล้วอ่อนปลาย เส้นมันก็จะแหลมปลายแบบนี้ แต่การลงผมไม่ใช่ทั้งสองอย่างนี้เลยครับ จะ แบบนี้ แบบนี้ ก็คือ เส้นมันจะ เบาทั้งหัวและปลายนะครับผม มันจะมีความแหลมหัวและปลาย ซึ่งมันเหมาะมากกับการเอามาสานผมไปทีละเส้นเงี้ย มันจะประกอบรวมกันแบบว่า smooth อะทุกคน ไม่รู้ผมพูดเข้าใจไหม แต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ ถ้าทุกคนแบบว่าชื่นชอบการวาดรูปอะเหมือนว่าเราจะสื่อถึงกันได้แบบเหมือนรู้จริงอะ ไม่ใช่เหมือนรู้จริง หมายถึงว่า เราเข้าใจในภาษาเดียวกันนะทุกคน ใช่ไหม คนที่แบบว่า เป็นครูศิลปะนี่ผมก็ยอมใจดีนะว่า เก่งมาก หรือว่าเราแบบว่าอาจจะเก่งแต่ว่าแต่พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> หรือไม่เก่งทั้งคู่เลยครับ ทุกคนผมลืมบอกไปผมไม่ใช่เซียนนะ ผมก็เป็นแค่แบบว่ามือใหม่เหมือนกัน ผมก็ไม่มีความรู้ไม่ได้ร่ำเรียนมานะ ในส่วนนี้แค่มีแบบว่าประสบการณ์เอามาแชร์กันต่อให้ทุกคนได้ฟังได้รับรู้ซึ่งกันและกันเฉยๆนะ ผมไม่เคยถ่ายคลิปวาดรูปนานเท่านี้มาก่อน เพราะปกติแล้วอ่ะมันก็แบบ ลงต่อๆนะ คลิปไม่ถึง2นาที คลิปนาทีครึ่งเต็มที่แล้วก็พูดอยู่ไม่นาน อันนี้ผมพูดมาโอ้โหครึ่งวันมั้งไม่ถึง10กว่านาทีได้อยู่ จัดว่าเจ็บคอมาก ก็ถือว่าฝึกไว้แล้วกัน แล้วก็มีอีกหลายบัตรมากๆ จะใช้คำว่าหลายบัตรได้ไหมวะ บัตรวาดผมก็จะมีอีก 2-3 เซตมั้ง ก็เดี๋ยวจะมาไว้ทำรีวิวแยกเจาะลึก ไปในแต่ละบัตรแต่ละบัตรเลยละกัน เพราะว่าถ้าทำคลิปลงต่อๆ คลิปมันก็จะสั้นใช่ไหม มันก็จะรีวิวบัตรได้แบบว่า ไม่เจาะลึกสักเท่าไหร่ เผลอๆคลิปนี้ลงต่อๆด้วยนะ ไม่รู้มันลงได้ป่าววะ ถ้าลงได้แปลว่าทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่ เพราะงั้นอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดใจ เอาไว้ให้ได้ด้วยกันนะครับผม พูดเพลินๆมาก็มาครึ่งหัวแล้วเห็นปะเนี่ย ถ้าเราสานไปทีละเส้นมันก็จะได้ feel นี้ดีนะ ผมชอบ ถือว่าเข้าใจนะทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูดีกว่า ช็อตที่กำลังสานนะ ดูใกล้ๆ เห็นถึงความ texture นะครับ แล้วก็บัตรนี้ไม่ได้มีแจกนะทุกคน เป็นการสนับสนุนผมได้นะครับ ช็อตนี้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เช่นเดียวกัน หรือถ้าคลิปนี้ลงต่อๆ พิกัดก็จะอยู่ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับผม สนับสนุนกันได้ เพื่อให้ผม มีกำลังใจในการ รังสรรค์บัตรดีๆ แล้วก็ผลงานดีๆ ออกมาให้ทุกคนได้รับฟังแบบนี้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เพื่อเป็นการไม่เจ็บคอจนเกินไป เดี๋ยวผมจะทำการ speed paint ไปเลยพร้อมกับ เปิดเพลงคลอๆให้ทุกคนได้ฟังนะครับผม ไปครับ อ่ะพอเราลงผมได้คร่าวๆใช้คำว่าคร่าวๆได้ไหมมันก็เกือบเสร็จแล้วแหละ แล้วถ้าเราอยากมีเงามากขึ้นเนี่ยเราจะทำการเอียงปากกานะครับผมแล้วก็ ระบาย นี่มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราเอียงปากกาแล้วระบายอ่ะมันจะเป็น จางๆเป็นทรายๆนะครับผม ก็ระบายไปส่วนที่เป็นเงานะ เพิ่มความเข้มเข้าไป โดยที่เราไม่ต้องสานเป็นเส้นๆแล้วอันนี้เราก็ระบายได้เลยนะครับผม ระบายเข้าไปเฉียงๆเจ้าระบายแนวไหนก็ได้มันแทบจะไม่เห็นหรอกมันเห็นเป็นทรายๆนะ ต่อมาแล้วถ้าอยากจะได้ไฮไลท์แบบขาวๆเลยล่ะทำไงพี่ ไปที่ยางลบครับผมกดค้างไปที่ยางลบมันก็จะสวิตช์มาเป็น Pencil P ในหมวดยางลบเช่นเดียวกันเวลาผมใช้บัตรไหนวาดผมจะใช้บัตรนั้นเป็นยางลบนะครับ แล้วก็ ค่อยๆลบ แบบว่าระบายไป มันก็จะได้เป็นไฮไลท์นะ จะใช้ยางลบหรือใช้สีขาวก็เหมือนกันนะ แต่ผมชอบใช้ยางลบมากกว่า ประมาณนี้ นะครับผม ต่อมาเราก็มาใส่เงาตรงในส่วนของตรงหน้าตรงคออะไรอย่างนี้เริ่มจากหูก่อนผมชอบใส่เงาแบบนี้ ง่ายๆเอียงบรัชนิดนึงลงน้ำหนักเบาๆส่วนที่คอก็ระบายไปได้เลยครับ บัดนี้ใช้แรกๆอาจจะยังไม่ชินนะต้องฝึกน้ำหนักมือนิดนึงฝึกควบคุมน้ำหนักมือหน่อยแต่ถ้าชินแล้วก็โอ้โหสบายอ่ะอันนี้ก็มาเก็บ detail เสื้อผ้านะก็ระบายมั่วๆไป แค่แบบว่าพอเอาทรงเฉยๆไม่ต้องอะไรมากมายจริงๆบัตรนี้ก็ใช่ว่าจะวาดได้แค่แบบเส้นดินสอที่เป็นสีดำอย่างเดียวนะ สามารถเอาแบบเป็นงานลงสีก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม ก็ feel แบบสีไม้อะแหละทุกคนก็ เอาเทคนิคตรงนี้ที่ผมพูดไปทั้งหมดมาระบาย ได้เหมือนกันครับอย่าไปจิตมากอย่าไปซีเรียสนะลูก จริงถ้าจะให้เสื้อมันเป็นเงาไงเราก็แบบเอียงปากกาเหมือนเดิมมันมีเงาอะไรงี้ได้นะครับ แต่ผมไม่ชอบ ผมชอบเส้นแบบคมๆเวลาจะลงแสงลงเงาอ่ะผมชอบแบบว่าการสานมากกว่าการสานเส้นครับเพราะว่ามันโชว์ texture ดีนะอีกอย่างรูปนี้ผมไม่ใช้การ blending เลยนะหรือว่าตัวเกลี่ยผมไม่ชอบเดี๋ยวมันลบเลือน texture ของเราแล้วก็ใส่ตรงปากไปด้วยริมฝีปากต้องมา แล้วก็เติมแก้มนิดนึงนะครับพี่ ต่อมาก็ตกแต่งและไม่มีอะไรช็อตนี้ ทิ้งท้ายไปด้วยการบอกว่า ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Brush Pencil P นะครับผมมีจำหน่ายแล้วที่ถ้าลงตอตอก็พิกัดลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ถ้าลงยอทอก็พิกัดอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะมาทำรีวิวบัตรเซตอื่นๆที่ผมมีแบบเจาะลึกกันอีกทีหนึ่ง บ๊ายบายขอบคุณมากครับ